วันนี้ผมมีปัญหาเหมือนผมรู้สึกว่าตาผมมันตกอะครับมันเศร้าแบบผู้ชายนี่เขาทำตาสองชั้นได้ไหมครับ สวัสดีครับผมกายนะครับวันนี้กายก็อยู่ที่ WSN Clinic นะครับวันนี้เนี่ยกายรู้สึกว่ามันยังหล่อไม่พอครับช่วงนี้ต้องมาเติมหล่อหน่อยตาของกายครับมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันเศร้าอะครับก็เลยต้องมาปรึกษาคุณหมอพิกุลนะครับว่าจะทำยังไงให้หางตาที่เศร้าๆเนี่ยครับกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็ดูหล่อขึ้นครับตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคุณหมอเนี่ยจะให้คำปรึกษาอะไรผมบ้างตามกันมาเลย
สวัสดีค่ะคุณกาย
ครับสวัสดีครับหมอครับวันนี้ผมมีปัญหาเหมือนผมรู้สึกว่าตาผมมันตกอะครับมันเศร้าผู้ชายนี่เขาทำตาสองชั้นได้ไหมครับ
ตอนนี้ผู้ชายนิยมทำตามากเลยค่ะ ซึ่งการทำตาเนี่ยของเราก็จะมี2แบบนะคะ ก็คือกรีดสั้นแล้วก็กรีดยาว กรณีของน้องกายเนี่ยหนังตาน้องกายเริ่มตกแล้วพี่หมอแนะนำเป็นกรีดยาว ซึ่งทาง WSN Clinic ของเราก็จะมีกรีดยาว2แบบก็คือแบบเกาหลีและแบบฝรั่ง
อืม
ถ้าเป็นแบบน้องกายลุคแมนๆอย่างเงี้ยคุณหมอแนะนำเป็นแบบแนวเกาหลีเพราะออกมาแล้วหล่อเลยครับกรณีของเกาหลีนะคะชั้นเนี่ยจะเล็กๆแล้วก็ออกมาค่อนข้างแบบธรรมชาตินะคะแต่ถ้าฝรั่งเนี่ยก็คือชั้นจะค่อนข้างสูงนะคะซึ่งเหมาะกับสาวๆหรือคนที่ชอบตาฝรั่งแบบนี้ค่ะก็จะดูแบบดูเป็นสาวอาหรับซึ่งก็จะดูหวานขึ้นนะคะการทำตานี่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะช่วยปรับโหงวเฮ้งเราด้วยเพราะว่าการเปิดหัวเปิดหางเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนเปิดทางเข้าของเงินเพราะฉะนั้นนอกจากสวยแล้วยังมีโชคด้วยนะคะ
ครับแล้วสำหรับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะทำเนี่ยครับผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าน้องกายได้วันนะคะแล้วก็อาจจะต้องเผื่อในช่วงที่ผ่าตัดอ่ะมันจะต้องใช้เวลาในการยุบบวมของชั้นตานะคะ 1-2 สัปดาห์ก็คือต้องหาเวลาว่างในช่วงนี้นะคะก่อนทำน้องกายต้องงดวิตามินหรือแอลกอฮอล์พักผ่อนให้เต็มที่นะคะแล้วก็สามารถนัดได้เลยครับ
อ๋อครับ นี้พอทำเสร็จปุ๊บผมก็สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับช่วงแรกจะบวมหนักประมาณ 3-5 วันแรกหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับแค่มีแว่นกันฝุ่นแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังอยากจะเสริมหล่อครับกายแนะนำที่นี่เลยครับ WSN Clinic ครับ